แม่มีปัญหาเริ่มแรกก็ คือเป็นลมไม่สบายก็ให้ลูกสาวรับมาอยู่สระบุรีสักสองสามปีมีอาการไม่ปกติคืออะไรหัวใจตีบก็ไปทำใบพัดมาสามเส้น พอไปทำมาแล้วอยู่ไปอยู่ไปมันปวดปวดทั้งหลังนั่งไม่ได้ก็ต้องใช้พิงใช้หมอนต่อต่อต่อพิง มาปวดเท้า ชักไม่ดีก็ไปหาหมอ
เท้าตอนนั้น
หมอบอกว่าเป็นโรคไตก็ปรึกษาลูกว่าทำยังไงเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าเป็นโรคไตเขาจะมีอาหารเสริมทีแรกเขาก็เอามาให้ดูก่อนลองกินกินสามเวลาเลยทีแรกกินเช้ากินกลางวันกินเย็นโอ้กินไปมันถูกอ่ะมันก็หายปวดพอนั่งได้ตามเท้านี่นะมันก็ไม่ปวดดีขึ้นมาก
ก็คือแกแกน็อกก่อนแล้วพอไปทำหัวใจสามเส้นกลับมาแกก็ปวดหลังพอปวดหลังก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อน
ถ้าเจ็บก็ไม่ต้องเดินเอามานี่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 จับนี้จับนี้
โดนใครโดนเอวแต่อ้อย
จับทำไมหนูก็จับอยู่นี่ไม่หลง อ๋ออย่าจับก่อนเหรอ
ใครจับ
ใครทำมา ยังไม่มีใคร อ๋อ
ตรวจค่าเลือดลงมาเขาก็พามาหาหมอโรคไตเขาบอกเป็นโรคเป็นโรคไตเหลือแค่สิบห้าค่ะระยะระยะเขาบอกเข้าระยะที่ห้าแล้วก็เลยคุยกันกับพวกพี่ๆว่าทำไงก็เลยปรึกษากันว่าพอที่ซื้อได้ไหมพอพอดีพอซื้อได้ก็ซื้อให้แม่กิน ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็คือ
มันค่อยๆนั่งได้นะ
ใช่ ค่อยๆนั่งได้ตอนแรกนั่งไม่ได้เลยขาแข้งอะไรก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นหายใจเองได้ดีขึ้นค่าไตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนหมอบอกว่าให้มาปีละครั้งเลย
ตอนที่ทานนี้ชอบรสชาติไหมครับ
รสชาติได้ดี
แล้วจาก ซี เอฟ อาร์ สิบห้า นี้ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่
เป็นสามสิบห้าค่ะ
กี่เดือนครับถึงขึ้นมา
ก็คือสามสามเดือนขึ้นนะแม่นะสามเดือนขึ้น
เรียนรู้สึกว่าแข็งแรงค่ะไม่เหนื่อย
เดินได้สบายมากเลยตอนนี้
เดินได้เข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรได้สบายไม่ต้องให้ใครช่วย
ไปวัดก็เขาก็บอกแม่แข็งแรงขึ้นอยู่เป็นร้อยร้อยปีเลย
ครับตอน
<laughs> ก็ดีใจปลื้มใจว่าเออแม่ได้อยู่กับเรานานๆเงี้ยชีวิตแม่เราเนอะเงินเมื่อไหร่ก็หาได้แต่ชีวิตแม่เราหาไม่ได้แล้ว
ครับแล้วให้ทานตอนนี้ค่าไตตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
มีคนเดียว ประมาณสามสิบขึ้นนะคะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆคือตอนนี้กินสามตัวนะคะตอนเช้าก็เกี่ยวกับดวงตาของแม่ตอนวันก็เป็นหัวใจฮาร์ทตอนเย็นก่อนนอนก็เป็น umi ค่ะ umi เนี่ยตอบโจทย์เราได้นะคะ
ผู้ที่อายุสูงวัยแบบยาย อายุแปดสิบเก้าสิบถ้าเป็นโรคนี้โรคไต ก็ควรจะทานอาหารนี้เขาดีจริงๆไม่ได้โกหก กินแล้วได้ผล
เดนูมิ
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็หายใจคล่องทานอาหารได้นอนหลับดีค่ะ อย่าลืมนะคะอาหารอาหารเสริมตัวนี้ดีจริงๆค่ะ
<laughs>